せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่143คุณหนูเจ้าคะ บ่าวแทบจะซาบซึ้งจนขาดใจตายเพราะการกระทำของท่านอ๋องอยู่แล้ว น่าเสียดายที่ตอนนี้ท่านออกไปไม่ได้ มิฉะนั้นอยากให้ท่านออกไปดูเองจริงๆ ตอนนี้ชาวบ้านทั้งเมืองหลวงต่างกำลังฉลองให้กับการแต่งงานของคุณหนูกับท่านอ๋อง บ่าวคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้จะต้องถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์แน่เจ้าค่ะ เสียงเป่าปี่ตีฆ้องครึกครื้นดังมาจากภายนอกไม่หยุด เพียงหมิงเย่ก้าวเข้ามาในห้องหอ ก็บอกเล่าสถานการณ์ภายนอกให้คุณหนูของตนฟังโดยละเอียดทันที จูเหลียนที่อยู่ข้างๆพยักหน้ารับ นางเองก็คาดไม่ถึงเช่นกัน ว่าท่านอ๋องจะจัดเตรียมพิธีอภิเษกสมรสให้คุณหนูของตนอย่างยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าคุณหนูมีใจต่อท่านอ๋องมาแต่เดิมที ต่อให้ทั้งสองไร้ความรู้สึกต่อกัน เมื่อบุรุษผู้หนึ่งสามารถทำเพื่อสตรีคนหนึ่งได้ถึงขั้นนี้ ต่อให้เป็นหัวใจที่ทำจากก้อนหินก็คงต้องละลาย เมื่อได้ฟังคำพูดตื่นเต้นของสาวใช้ทั้งสองที่มีต่อความยิ่งใหญ่ภายนอก ไปลั่วเจิงก็รีบยื่นมือออกมาจะเลิกผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวขึ้น สาวใช้ทั้งสองรีบยับยั้งการกระทำของนางทันที กล่าวเตือนไม่หยุดปากว่า คุณหนูแสนดีของบ่าว ผ้าคลุมหน้าต้องให้ท่านอ๋องเป็นผู้เลิกขึ้นต่างหาก ท่านจะถอดออกเร็วขนาดนี้ได้อย่างไรกันเจ้าคะ ไปลั่วเจิงที่นั่งอยู่บนเตียงในห้องหอ พูดอย่างหงุดหงิดว่า มงกุฎหงส์ที่อยู่บนศีรษะข้าหนักเกินไปแล้ว ขืนกดทับต่อไป คอข้าต้องหักแน่ๆ เจ้าจริงเสียสติแล้วจริงๆ ก่อนที่ทั้งสองจะแต่งงานกัน นางเน้นย้ำหนักหนาว่าพิธีแต่งงานจัดอย่างเรียบง่ายก็พอ อย่าให้เอิกกระเริกเป็นอันขาด ผลคือเจ้าหมอนี่ทำเป็นหูทวนลม ไม่เพียงไม่ทำทุกอย่างให้เรียบง่าย ยังจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่เสียยิ่งกว่าฮ่องเต้ทรงอภิเษกฮองเฮาเสียอีก ขอร้องละต่อให้ชาติก่อนเขาเคยเป็นฮ่องเต้ แต่ชาตินี้เขาเป็นแค่ท่านอ๋องนะ ท่านอ๋องคนหนึ่งต่อให้มีอำนาจแค่ไหน แต่การแต่งพระชายาด้วยวิธีการเอิกกระเริกอย่างนี้ เขาไม่กลัวหรือว่าจะกลายเป็นจุดอ่อนของตัวเองในวันข้างหน้า ไปลั่วเจิงโมโหแทบตาย เพราะพฤติกรรมเอาแต่ใจของเจ้าจริง หากเขายอมฟังคำพูดนาง จัดพิธีแต่งงานอย่างเรียบง่าย แค่กราบไหว้ฟ้าดินส่งๆก็พอ ในเวลานี้นางคงไม่ต้องทนต่อน้ำหนักของมงกุฎหงส์ที่กำลังกดทับศีรษะของนาง จนแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว คิดถึงตรงนี้ นางยื่นมือไปจับผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว และมงกุฎหงส์อีกครั้ง ผลคือมีมือที่ทั้งใหญ่และอบอุ่นกุมข้อมือของนางไว้มั่น เสียงกระจ่างใสสนอหู ดังมาจากเหนือศีรษะ พูดหยอกเย้าว่า พระชายาแสนรัก ผ้าคลุมหน้านี้ควรให้ข้าเลิกขึ้นแทนเจ้าตั้งหาก เหตุไฉนเจ้าถึงได้ใจร้อนนักเล่า ระหว่างนั้นไปลั่วเจิงรู้สึกว่าเบื้องหน้าสว่างไสวพริบตาที่ผ้าคลุมหน้าถูกเลิกออก นางมองเห็นเพียงเจ้าจริงในชุดเจ้าบ่าวสีแดงที่กำลังมองนางด้วยรอยยิ้ม ใบหน้าหล่อเหลานั้นเปี่ยมความปิติ ความอิ่มเอม และความรักลึกซึ้งที่มีต่อนาง ไปลั่วเจิงชะงักเล็กน้อย อดไม่ได้ที่จะพูดว่า เจ้า ทำไมเจ้ากลับมาเร็วขนาดนี้ ตามธรรมเนียมในยุคสมัยนี้ ยามที่เจ้าบ่าวแต่งเจ้าสาว หากไม่ถูกบรรดาแขกเรือที่อยู่ด้านนอก มอมสุราจนเมาไม้ คนเหล่านั้นไม่มีทางยอมปล่อยตัวเจ้าบ่าวมาง่ายๆแน่ เจ้าจึงถอดมงกุฎหงส์แทนนางอย่างอ่อนโยน ตอบอย่างภาคภูมิใจว่า ข้าสิ้นเปลืองแรงกายแรงใจไปมากมาย เพื่อจัดพิธีแต่งงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ย่อมไม่มีทางปล่อยให้คนเหล่านั้นมีโอกาสมอมสุราข้าจนเข้าห้องหอไม่ได้ ข้าบอกพวกเขาว่าวันนี้พวกเขาจะบ้าคลั่งจะสนุกกันอย่างไรข้าไม่สน แต่ห้ามขัดขวางไม่ให้ข้ากับภรรยาทำลูก ไปลั่วเจิงหน้าแดงกำ เจ้าพูดแบบนี้จริงหรือ แน่นอน ข้าจะหลอกเจ้าทำไม ระหว่างที่พูด เขาปลดมวยผมของนางออก เพียงปิ่นถูกดึงออก เส้นผมดกหนาของไปลั่วเจิงพานโรยตัวลงมา ทำให้ใบหน้างดงามของนาง ยิ่งวิจิตรดุจชิ้นหยก งามจนยากที่จะละสายตาไปจากดวงหน้าของนาง เจ้าจิงจับจ้องหญิงงามตรงหน้า โดยไม่กระพริบตา ราวกับว่าเพียงหลับตาลง สมบัติล้ำค่าที่เขาเฝ้าฝันมานานแรมปี ก็จะเลือนหายไปในพริบตา เจิงเอ๋อ ทั้งหมดนี่เป็นความจริงใช่หรือไม่ ข้าไม่ได้ฝันอยู่ใช่หรือไม่ เจ้าเป็นภรรยาของข้าจริงหรือ พวกเราแต่งงานกันแล้วจริงหรือ ในที่สุดข้าก็ได้เป็นสามีเจ้า จากนี้เป็นต้นไปข้าสามารถใช้ชีวิตร่วมกับเจ้าตลอดไป อย่างแท้จริงแล้วใช่หรือไม่ ไปลั่วเจิงนึกขำกับท่าทีซื่อบื้อของเขา อดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นหยิกแก้มของเขาทีนึง พูดเรื่องบ้าอะไรของเจ้า เราแต่งงานกันแล้วแท้ๆ หรือเจ้าคิดว่าตัวเองกำลังฝันอยู่ เจ้าจิ่งพยักหน้าซื่อๆ คว้ามือของนางมากุมไว้ในคราเดียว พูดอย่างจริงจังว่า เป็นความจริง ข้ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่ ทุกอย่าง มันไม่เหมือนความเป็นจริงเอาเสียเลย เจิงเอ๋อ เจ้ารีบเรียกข้าว่าสามีสักคำเร็วเข้า ให้ข้าได้พิสูจน์ว่าความรู้สึกยามที่ถูกภรรยาตัวเองเรียกว่าสามีจะมีความสุขสมดังคำเล่าลือหรือไม่ ไปลั่วเจิงส่งค้อนวงใหญ่ให้เขา เลิกล้อเล่นได้แล้ว ยุ่งมาทั้งวัน เจ้าไม่เหนื่อยหรือไร ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย ข้าไม่เหนื่อยแม้แต่นิดเดียว แค่นึกถึงว่าวันนี้เป็นวันมงคลของพวกเราสองคน ต่อให้ต้องปีนภูเขากระบี่ลงหม้อน้ำมันเดือด ข้าก็ไม่เหนื่อย นอกจากนี้ ข้าเฝ้ารอวันรอคืน รอเพียงให้เจ้ารีบแต่งมาเป็นภรรยาข้าในเร็ววัน ภรรยาจ๋า เร็วเข้า พูดเพราะๆให้สามีฟังสักคำ จะเรียกว่าสามี ที่รัก หรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น ไปลั่วเจิงเห็นเขามองนางตาละห้อย เหมือนสุนัขตัวโต พลันใจอ่อนยวบ เรียกเขาเสียงเบาว่า สามี ดวงตาของเจ้าจิ่งสว่างไสวในพริบตา กุมมือของนางไว้มั่น เรียกอีกครั้ง สามี เรียกอีก สามี เรียก พัวไปลั่วเจิงเงยหน้าขึ้น ยกมือขึ้นตบศีรษะเขาฉาดใหญ่ คนบ้านี่ เมื่อไหร่จะรู้จักจบสิ้น หากยังไม่ยอมจบเสียที วันนี้ข้าจะตีเจ้าจนร้องหาบิดา เรียกหามารดา เจ้าจิ่งยกมือขึ้น กุมบริเวณที่ถูกตบด้วยความเจ็บปวด ร้องโอดครวญว่า ภรรยาจ๋า ข้ารู้ว่าเจ้ามีวรยุทธ์กล้าแกร่ง แต่เจ้าเอามาใช้ทารุณสามี ในวันเข้าห้องหอได้อย่างไร ไปลั่วเจิงหรี่ตาทั้งคู่ลง พูดด้วยรอยยิ้มเย็นชาว่า ทำไม ข้าเพิ่งแต่งเข้าประตูบ้านเจ้า เจ้าก็รังเกียจข้าแล้วหรือ ได้ ถ้าข้าขัดหูขัดตาเจ้านัก เราก็แยกทางกันตรงนี้ เจ้ารีบเปลี่ยนคนเสีย เชิญไปหาผู้อื่น มาเป็นภรรยาได้เลย เพียงได้ฟังคำพูดนี้ เจ้าจิ่งรีบคว้าตัวนางมากอดไว้แน่น ท่าทางทนุถนอมสุดชีวิต ภรรยาจ๋า เจ้าอยากทารุณข้าอย่างไรก็ทำไปตามใจชอบเถอะ ชาตินี้ข้าจะไม่เปลี่ยนคนเด็ดขาด เพราะฉะนั้นภรรยาจ๋า เรามาเข้าห้องหอกันเถอะ นอกประตู จูเหลียนกับหมิงเย่นำพาสาวใช้ขบวนใหญ่ แอบฟังอยู่ในสวน เมื่อได้ยินบทสนทนาของคู่บ่าวสาวในห้องหอ ไม่มีใครที่ไม่อมยิ้ม พวกนางนึกไม่ถึงเลยว่าเซ่อเจิ้งอ๋องที่ยามประทับอยู่ภายนอกห้าวหาญองอาจเพียงนั้น เมื่อปิดประตูลงจะกลายเป็นช้างเท้าหลังที่กลัวพระชายาขนาดนี้ แต่นี่ก็เป็นหลักฐานพิสูจน์แล้วว่า ท่านอ๋องรักใคร่พระชายาอย่างแท้จริง ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าวิปริต ไม่ว่าชาวบ้านภายนอกจะเล่าขานเรื่องพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่นี้เช่นไร นั่นก็เป็นเรื่องของคนนอก เจ้าจิงกับไปลั่วเจิงที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกัน ซูเข่อฮากษัตริย์เป่ยเจียงเสด็จมาเมืองหลวงด้วยตนเอง ทรงต้องการคำอธิบายจากราชสำนัก วันนั้นพระองค์ทรงยกพระธิดาให้อภิเษกสมรสกับต้าฉี แต่ยังไม่ทันถึงครึ่งปี พระธิดากลับตาย เพราะถูกคนชั่วสังหาร พระองค์ไม่สนพระทัยสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น ทรงต้องการเพียงคำอธิบายที่สมเหตุสมผลจากแคว้นต้าฉี มิฉะนั้นเป่ยเจียงของพวกเขาไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆแน่ เจ้าจิงที่กำลังมีความสุขกับการแต่งงาน ไม่ได้ใส่ใจความโกรธเกรี้ยวของซูเคอฮา ตอนนั้นคนที่จะภิเษกสมรสกับเซินกูเฉินให้ได้ คือซูหงอี้ เจ้าจิงก็ถือว่าเป็นผู้เคราะห์ร้าย บัดนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับซูหงอี้ ต่อให้ซูเคอฮาต้องการหาคนคิดบัญชี ก็ต้องไปคิดกับเซินกูเฉิน หาใช่เจ้าจริง แน่นอน ในเมื่อเซินกูเฉินตายแล้ว ในสายตาของเจ้าจริง หนึ่งชีวิตชดใช้ด้วยหนึ่งชีวิต ต่างไม่ติดค้างกัน หากซูเข่อหากล้ำกลืนความเจ็บแค้นนี้ไม่ลง ไม่เป็นไร เขาสามารถยกทัพบุกตีตงอู เพราะเซินกูเฉินสืบสายเลือดเชื้อพระวงศ์ตงอู ปราศจากความเกี่ยวข้องใดๆ กับแคว้นต้าฉีของพวกเขา ซูเข่อหากริ้ว เพราะคำพูดไร้เหตุผลของเจ้าจริง จนไม่รู้จะเอาเพลิงแค้นไประบายที่ไหน แต่หลังจากที่ตรวจสอบอย่างละเอียด ถึงได้พบว่าทุกสิ่งที่เจ้าจิงพูดล้วนเป็นความจริง ด้วยเหตุนี้ซูเข่อหาได้แต่หันไปพ่นเพลิงแค้นใส่ตงอู ล้อเล่นหรือไร เห็นพวกเขาชาวเป่ยเจียงเป็นคนตายหรือ องค์หญิงเป่ยเจียงถูกบุตรชายนอกสมรสของตงหยางอ๋องสังหาร ความเครียดแค้นนี้จะให้เขากล้ำกลืนลงไปได้อย่างไร ไม่นานหลังจากนั้นทางด้านตงอูก็ได้ทราบข่าวว่ากษัตริย์เป่ยเจียงจะยกทัพมาตีตงอูกษัตริย์ตงอูองค์ปัจจุบันตกพระทัยถึงขั้นรีบส่งทูตไปเจรจากับเป่ยเจียงทั้งเน้นย้ำหนักหนาว่าจะมอบคำอธิบายอันสมเหตุสมผลแก่เป่ยเจียงแน่นอน ต่อจากนั้นเกิดจลาจลขึ้นในตงอูตงหยางอ๋องฉวยโอกาสก่อกบฏผลคือพ่ายแพ้วันหนึ่งใน1 ปีให้หลังกษัตริย์ตงอูทรงส่งคนให้นำศีรษะของตงหยางอ๋องไปถวายถึงเป่ยเจียงสู่เขอหาผู้รักใคร่พระธิดาเหลือแสนถึงยอมเลิกราละเว้นตงอูสักครั้งปีเดียวกันเจ้าจิ่งกับพระชายาใช้ข้ออ้างจะออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรอย่างเป็นความลับทิ้งจดหมายฉบับหนึ่งและทารกน้อย2 คนไว้ในวังหลวงอาศัยยามที่ฟ้ายังไม่สางขึ้นรถม้าออกจากเมืองหลวงไปฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ทรงมองจดหมายที่เสด็จอาเก้าของพระองค์ทิ้งไว้ทุก3 วัน 5 วันก่อนจะหันไปมองทารกน้อยเปลือยก้น2 คนที่ถูกวางไว้ในตะกร้าข้างจดหมายถึงขั้นทรงกระทืบเท้าตรัสกับหัวหน้าขันทีที่อยู่ข้างกายว่า เสด็จอาเก้ากับเสด็จอาสะใภ้เก้าชั่วร้ายเกินไปแล้วไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวทิ้งไว้เพียงจดหมายหนึ่งฉบับกับบุตรชายทั้งสองแล้วไปจากเมืองหลวงทันทีพวกเขาไม่เคยคิดหรือไรว่าเราเองก็ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งปีนี้เราอายุยังไม่ถึง10 ปีเลยด้วยซ้ำเขามีสิทธิ์อะไรทำร้ายเราด้วยวิธีโหดร้ายเช่นนี้เขาไม่อยู่แบบนี้ใครจะดูแลเรื่องการบ้านการเมือง ใครจะเป็นคนสั่งสอนพวกขุนนางใหญ่ใครจะเป็นคนปกครองใต้ล่าแล้วยังมี เจ้าอี้ทอดพระเนตรทารกน้อยทั้งสองที่ถูกยัดไว้ในตะกร้าอย่างจนปัญญา เฮ้อใครจะเป็นคนดูแลเจ้าตัวเล็กสองคนนี้หัวหน้าขันทีกระแอมด้วยความกระดากใจได้แต่กล่าวด้วยรอยยิ้มประจบว่า ไม่แน่ว่าท่านอ๋องอาจต้องการฉวยโอกาสนี้ให้ฝ่าบาททรงเรียนรู้วิธีการบริหารบ้านเมืองพะยะค่ะขณะที่พูดหนึ่งฮ่องเต้หนึ่งขันทีพลันสัมผัสได้ถึงกลิ่นเหม็นที่โชยมาเตะจมูกทั้งสองคนหันไปมองตะกร้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทรงพระอักษรอย่างพร้อมเพรียงเห็นว่าทารกหนึ่งในนั้นถ่ายอุจจาระออกมากองใหญ่เสียงร้องอู่แวดังขึ้นอุจจาระที่ติดอยู่บนก้นทำให้ทารกคนนั้นรู้สึกไม่สบายตัวจึงส่งเสียงร้องไห้ดังลั่นทารกอีกคนที่อยู่ในตะกร้าเมื่อได้ยินเสียงพี่น้องของตนร้องไห้ ด้วยความที่ฝาแฝดมีใจสื่อถึงกัน จึงส่งเสียงร้องจ้าตามอีกคน เจ้าอี้ถึงกับปวดเสียนเวียนเกล้า เพราะญาติผู้น้องทั้งสองของพระองค์ ทรงกอดคนนี้ก็ลืมคนนั้น กอดคนนั้นก็ลืมคนนี้ และที่ยิ่งทำให้พระองค์แทบคลั่งก็คือ สองพี่น้องคู่นี้ยังถ่ายอุจจาระพร้อมกัน ปัสสาวะพร้อมกัน ร้องไห้เสียงดังจ้าพร้อมกัน เจ้าอี้ร้องลั่นทั้งน้ำตาว่า เสด็จอาเก้าเหี้ยมโหดเกินไปแล้ว เขาไม่ได้ต้องการให้เราเรียนรู้วิธีการบริหารบ้านเมือง แต่จะให้เราเรียนรู้วิธีเป็นบิดาล่วงหน้าตั้งหาก เจ้าจิ่งที่นั่งอยู่บนรถม้าพาภรรยาออกจากเมืองหลวงไปแล้ว อดจามไม่ได้ เขาถูจมูกเบาๆกล่าวว่า เด็กบ้าที่ไหนกัน บังอาจนินทาข้าลับหลัง ฮึ ไปลั่วเจิงที่ถูกเขาโอบไว้ในอ้อมแขนกำลังหลับสบาย ลืมตาขึ้นมองเขาด้วยความเกียจคร้านแวบหนึ่ง พูดอย่างงุนงงว่า เป็นอะไรไป เจ้าจิ่งคว้าผ้าห่มบางมาผืนหนึ่ง ห่มลงบนร่างของภรรยา ออกแรงโอบนางไว้ในอ้อมกอดแนบแน่น ส่ายหน้าแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไม่มีอะไรหรอกภรรยาที่รัก ข้าแค่เผลอจามออกมาทีนึง เจ้านอนต่อเถอะ พวกเรายังอยู่ห่างจากจุดหมายปลายทางอีกไกล ไปลั่วเจิงขยับเปลี่ยนท่าในอ้อมแขนของเขา ก่อนจะนอนต่อ เจ้าจิ่งทอดสายตามองสมบัติล้ำค่าที่อยู่ในอ้อมกอดด้วยความรักเป็นล้นพ้น ในใจคิดเพียงว่าไม่ว่าเป็นพวกคนเกะกะสายตาที่อยู่ในวังหรือในบ้าน คิดจะขัดขวางไม่ให้เขากับภรรยาได้ใช้ชีวิตกันเพียงลำพัง2 ต่อ 2หรือไม่มีทางเสียหรอก ส่วนเจ้าอี้กับเจ้าตัวเล็กสองคนที่ดีแต่ขัดขวางไม่ให้บิดามารดาได้พลอดรัก พวกเจ้าก็จงอยู่เฝ้าเมืองหลวงใช้ชีวิตอย่างทุกข์ระทมต่อไปเถอะ จบบริบูรณ์
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ